หนักสุดพีคสุด 7-9 พฤษภาคม ฝนมากสุด 60% ของพื้นที่ พื้นที่สีแดงเพิ่ม 13 จังหวัด ฝนตกหนักลมกระโชกแรงฟ้าผ่าพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพิดาชัยทาง Facebook ประจำวันอังคารที่ 7 พฤษภาคม ซึ่งในคืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยง พายุฤดูร้อนพื้นที่สีแดงสีเหลือง รวมถึงประกาศกรมอุตุฉบับที่ 14 และในด้านของการแจ้งเตือนฝนเปอร์เซ็นต์ของฝนในแต่ละภาค แนวโน้มฝนอีก 10 วันล่วงหน้าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้บริเวณพื้นที่ภาคอีสานโดยเฉพาะตอนกลางถึงตอนล่างในบางพื้นที่ก็เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองลงมาแล้วนะครับ บางพื้นที่ตกหนักจนมีน้ำขังในท้องทุ่งไร่ทุ่งนา บางพื้นที่ก็ได้จับอึ่งจับกบจับเขียดกันนะครับ และฝนจากอีสานทางตอนล่างเคลื่อนมาที่ภาคตะวันออก และมาที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ซึ่งในบางพื้นที่ก็มีฝนตกหนักตกแรง บางพื้นที่มีฝนปานกลาง และในบางพื้นที่
ทางสายหลัง
ก็มีฝนเล็กน้อยเข้ามานะครับ
ไปเยี่ยวผมทางครับ
ซึ่งในช่วงนี้ลมเริ่มมีการเปลี่ยนทิศ
ไอ้
มีการสวิงตัว ดังนั้นปัจจัยที่ทำให้เกิดฝน
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
จึงมีความแปรปรวนของสภาพอากาศ มีทั้งลมกระโชกแรง มีทั้งพายุลูกเห็บ มีทั้งในด้านของฟ้าร้องฟ้าผ่า และในบางพื้นที่ที่มีฝนตกหนัก ก็อาจจะมีน้ำท่วมขังรอระบายเกิดขึ้นได้นะครับ ก็เกิดจากในด้านของแนวลมพัดสอบของลมตะวันออกเฉียงใต้ และลมใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุมภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง รวมถึงภาคตะวันออก ซึ่งประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนเดิมอากาศร้อนสะสมและร้อนจัดทำให้มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้ในหลายพื้นที่นะครับ ดังนั้นนะครับขอให้ระวังในด้านของพายุลมกระโชกแรง พายุฝนฟ้าคะนองและพายุลูกเห็บที่อาจจะเกิดขึ้นได้ โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใกล้กับสิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรขอให้เตรียมการป้องกัน ระวังความเสียหายต่อพืชผลทางการเกษตร และอันตรายต่อสัตว์เลี้ยง ซึ่งในช่วงวันที่ 7-10 พฤษภาคม ก็จะมีแนวลมพัดสอบที่จะทำให้มีฝนตกหนักเข้ามาได้บางพื้นที่ ซึ่ง 7 พฤษภาคม 2567 ภาคเหนือ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณพื้นที่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง บริเวณพื้นที่นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด นอกจากนั้นแล้วกรมอุตุยังออกประกาศแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยพายุฤดูร้อน พายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง พื้นที่เสี่ยงภัยสูงสีแดง บริเวณจังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา ชัยภูมิ ลพบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา และชลบุรี ส่วนพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลางสีเหลือง บริเวณพื้นที่ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก พิษณุโลก เพชรบูรณ์ กำแพงเพชร พิจิตร นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร และอำนาจเจริญ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยบริเวณพื้นที่เสี่ยงดังกล่าว ระวังพายุฤดูร้อน พายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่าเข้ามาได้บางพื้นที่ รวมถึงอาจจะมีน้ำท่วมขังรอระบายเข้ามานะครับ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้ในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ นอกจากนั้นแล้วในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้ ปริมาณและการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งในวันนี้ฝนมากที่สุด จะอยู่ที่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝน 60% ของพื้นที่ รองลงมาภาคเหนือและภาคใต้ฝน 40% ภาคเหนือ จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป กับจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน พายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางพื้นที่ ส่วนมากแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-29 องศา และสูงสุด 37-42 องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนมากจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศา และสูงสุด 36-38 องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ พายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนมากนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศา และสูงสุด 37-40 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคตะวันออก จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศา และสูงสุด 33-38 องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล อากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 27-30 องศา และสูงสุด 35-38 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ลมกระโชกแรงฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุงและสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา และสูงสุด 34-37 องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศา และสูงสุด 33-35 องศาตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ตั้งแต่กระบี่ลงไป ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ดังนั้นขอทุกท่านติดตามพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ